ตา
อ่ะ
บวกสี่ อันนี้เป็นการล้างแค้นหนูใช่ไหม เอาสีอะไรอะแม่
มันเที่ยวเด็กๆไม่เลยวะเนี่ย
เขียวสิ
ลองกดพัดลมที่ติดไหมอาเธอร์ครับลองกดพัดลมตัวนั้นที่ติดไหม
ได้
นาห้ามเล่น
จะได้เย็นหน่อยๆลองกดที่ลูก
เปิดเลยลูก เปิดเลยลูกเออ
ศูนย์เขียว
เออเออ
เออ
อ่ะ
ระบายหน่อย
อื้อหือดูกระปุกของน้อง
ห้า
เต็มจริงไหม
เต็ม
เออ
อัดเลยเนี่ย
หนักไหม
ห้าเขียว
หนักไหมลองดู
นี่มันมีเหรียญอยู่ข้างล่างยกแล้วแตกนะ
ห้า เจ็ด
อีกอย่างนะขโมยแบงค์ร้อย
เออเอา
ไม่เอา
เบาดีไงพูดเล่น
โอ้ my god จะหมดกองอีกแล้ว
เนี่ยเขาไปช็อปกางเกงกันเหรอส้มเนี่ยเขา
อ่ะ สี
โอเค
ไปช็อป
แดง
ตรวจฟันสักหน่อย
บวกสี่แดง
ใครไปชอบกางเกงที่ไหน
อะไรนะ
เขาไปช็อปชุดกางเกงกันเลยที่
อ่ะ
โอ้วันนั้นเขาไปนี่นี่นี่ชุดนี้ของเขาทั้งชุดกางเกงหนึ่ง
ว่าเยติ๊ก
แดงฮะ
ตัว วันนั้นเขาสองคนช็อปไปสามพันกว่าบาทอัน
ต่อเลยแม่
น่า
นาหยุดเล่นแม่เลขเก้า
เขาชอบเองหรือแม่ชอบให้อ่ะ
แม่แม่บอกว่าเอาอีกสักตัวดีไหมแม่บอกอย่างนี้
เรื่องของเรื่องวันนั้นยายติ๊กเขาจะมาช็อปไงแล้วอยู่ๆเขาเป็นลมเวียนหรืออะไรใช่ไหมวันศุกร์นั้นน่ะแล้วทีเนี้ยเขารู้ว่ายายติ๊กจะมาช็อปเขาบอกเดี๋ยววันที่ยายติ๊กมาช็อปเขาขอมาด้วยนะเสื้อผ้าไม่ค่อยจะมีใส่เลยกางเกงก็สั้นหมดแล้วเขาพูด
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ เออเออเออ
บอกได้ได้ได้เดี๋ยวพาไปดูเผื่อได้เลยติดไม้ติดมือไป พอเขารู้ว่ายายติ๊กป่วยไม่ได้มันถูก
บอกว่ากินข้าวแล้วนะ
ตาแม่แล้วตาแม่แล้ว
แปดเหรอ
อืม
อ่ะกลับมาที่แม่ไม่มี
ตาแม่
อ่ะนานาบวกสอง
โอ้โห การต่อสู้ของเขามัน
ได้ แม่จะทำอย่างนี้ใช่ไหม
ยาวนานกันเหลือเกิน
แม่ทำใช่
อ่ะ เอาด้วย
บวกสองกลัวที่ไหนไม่เห็นจะกลัวเลยไม่เห็นจะกลัวเลย โอ้ยสีเขียวไม่มีแล้ว อย่าบอกนะว่าแม่ต้องหยิบหมดกองเนี้ยฮะ
จนมุมแล้วแม่ จนมุมแล้ว
ตายตายตายแดง
แดง
เปลี่ยนเป็นแดงครับ
ไม่มีซะด้วย
เปลี่ยนเป็นแดงครับพี่น้อง
ไม่มี
โอเค
ไม่มี